สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 275 นะคะ วันนี้นะคะมีพระหลากหลายรายการนะคะ บอกเลยว่า วันนี้น้องก็มาจัดโปรให้พิเศษด้วยนะคะพี่เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 150 บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ถ้าปิดคู่นะคะพี่ปิดคู่ที่ 200 บาทนะคะ องค์เดียว 150 2 องค์ 200 นะคะ แล้วก็จะส่งให้ฟรีด้วยนะคะพี่นะจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เดี๋ยว เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบพระใส่กรอบกันก่อนนะคะ 150 บาททุกรายการนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 150 บาททุกรายการนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 1 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นกุมารนะคะ กุมารยืนเท้าเอวนะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงพ่อพระครูแสวงนะคะ เป็นพระครูแสวงนะคะ องค์นี้รายการที่ 4 นะคะ วัดโพสว่าง รายการที่ 4 ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่ไก่นะคะ พระสมเด็จขี่ไก่นะคะ องค์นี้รายการที่ 5 นะคะ องค์นี้รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 รายการที่ 6 เป็นพระอุปชาคงนะคะ วัดบ้านตูน ชะอวด องค์นี้รายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะดูหน้าพระได้เลยนะคะพี่นะดูหน้าพระได้เลยนะคะ จังหวัดตราดนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อ กันตศรีวรัตน์ ละวัฒน์นะคะกันตศรีละวัฒน์นะคะหลวงพ่ออะไรน้องไม่รู้จักชื่อเล่นท่านนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นเจ้าพ่อขุนด่านนะคะอำเภอเมืองนครนายกอยู่วัดดงนะคะเหรียญนี้นะคะ รายการที่ เป็นรายการที่8นะคะเป็นรายการที่8ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะเป็นหลวงพ่อขาวนะคะ เป็นพุทธรูปหลวงพ่อขาวนะคะรายการที่9นะคะ วัดทุ่งโพนะคะวัดทุ่งโพหลวงพ่อขาวรายการที่9ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะเป็นสี่หูห้าตานะคะ สี่หูห้าตารายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะองค์นี้รายการที่11นะคะ ล็อกเก็ต รายการที่12นะคะหลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นไตรมาสนะคะรายการที่12 150 บาททุกรายการนะคะปิดคู่200 บาทราคาจัดโปรพิเศษเลยนะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะอันนี้กล่องเดิมแบบนี้นะคะเขียนรุ่นพิเศษนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้นะคะคมชัดสวยงามเลยนะคะมียิงเลขโค้ดด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ ปัตตานี รายการที่14นะคะพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่14นะคะพระพุทธชินราชนะคะรุ่นเสาห้านะคะ รุ่นเสาห้านะคะพระพุทธชินราชนะคะพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะคะรายการที่14ต่อไปรายการที่15นะคะเป็นกุมารนะคะเป็นกุมารทองนะคะยืนบนดอกบัวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่16นะคะ นี่นะคะ รายการที่16ต่อไปรายการที่17นะคะ รายการที่17เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้รายการที่17นะคะ พี่ๆสามารถจดหมายเลขรายการได้เลยนะคะ แล้วก็มาแจ้งปิดกับน้องทีเดียวได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รายการที่18นะคะ ด้านหลังเป็นพระยาครุฑกับถุงเหมือนถุงเงินถุงทองแบบนี้เลยนะคะ มั่งมีตลอดกาล องค์นี้จะเป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะ เป็นหลวงพ่อสอนนะคะ เป็นหลวงพ่อสอนวัดเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อเงินห้อยคู่กันมาแบบนี้นะคะ อันนี้เอาไปเลยคู่กันนะคะ อันนี้เอาไปเลยคู่กันนะคะ น้องนับเป็นรายการเดียวนะคะ รายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ วัดดอยแม่ปังนะคะ รายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะ เป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะ ครูบาศรีวิชัย ปี2482นะคะ เหรียญนี้นะ ต่อไปรายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะ เป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ วัดเกิ่นกฐินนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิ่นกฐินจังหวัดลพบุรีนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่22นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่23นะคะ หลวงพระชัยนะคะ พระชัยหลวงปู่ทวดนะคะ เขียนว่าพระชัยหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่23นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ รายการที่24นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่24นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ด้านฐานเป็นรอยตะไบแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่25นะคะ รายการที่25นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรอดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรอดรุ่น2นะคะ รายการที่25วัดทับกิจเหนือชุมแสงนครสวรรค์นะคะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะ ปี 65 นะคะ แบบไม่ตัดปีกนะคะพี่ แบบไม่ตัดปีกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ วัดหนองโก นครสวรรค์ชุมแสงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 เป็นรุ่นคู่บารมีนะคะ รุ่นคู่มหาบารมีหลวงพ่อพัดหลวงพ่อกำจัดนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อผิวสีแดงเป็นเนื้อโลหะแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะใช่ไหมคะ เรียกแบบนี้ได้ไหมนะ เป็นด้านบนเนี่ยเป็นทรงเหมือนนางพญานะคะ แล้วก็มีแบบว่าชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่ 33 ด้านหลังเป็นรอยตะไบแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหมือนเป็นรอยแบบว่าถักๆแบบนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 34 นะคะ คูณทรัพย์แสนล้านนะคะ ปี 2539 วัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เหรียญย้อนยุคนะคะ ปี 2541 นะคะ ปี 2541 นะคะ เป็นรุ่นอุดมทรัพย์นะคะ หลวงพ่อทองมานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 36 นะคะ องค์นี้รายการที่ 36 นะคะ เลื่อนสมณศักดิ์ 55 นะคะ รายการที่37นะคะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะวัดบางพระนะคะนครปฐมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมนะคะ ปี2544นะคะรายการที่37นะคะ ต่อไปรายการที่38นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จรายการที่38นะคะองค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่39นะคะ รายการที่39นะคะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะ เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่บุญหนานะคะ ปี2554นะคะจังหวัดสกลนครนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะเป็นรูปภาพล็อกเก็ตนะคะเป็นรูปภาพล็อกเก็ตนะคะหลวง ไม่ใช่หลวงพ่ออันนี้จะเป็นอาแปะนะคะด้านหลังเป็นยัน1กานะคะอันนี้รายการที่40นะคะองค์นี้รายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะ รายการที่41นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่41นะคะ นั่งอยู่บนดอกบัวล้อมรอบนะคะแล้วก็ถือลูกแก้วนะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะ รายการที่42นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินรายการที่42นะคะ รายการที่43นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะอันนี้จะเหมือนเนื้อว่านมีโรยมวลสารด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่43นะคะ รายการที่44นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่องค์นี้รายการที่44นะคะ ต่อไปรายการที่45นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่45นะคะ รายการที่46นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นพิเศษเงินล้านนะคะองค์นี้รายการที่46นะคะ ต่อไปรายการที่47นะคะ รายการที่47เป็นหลวงพ่อพิงค์นะคะจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นหลวงพ่อพิงค์จังหวัดลพบุรีนะคะองค์นี้รายการที่47นะคะ ต่อไปรายการที่48นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่48นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็น วัดท่ามอนหลวงพ่อโตนะคะ วัดท่ามอนหลวงพ่อโตนะคะ องค์นี้รายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 50 พระธาตุน้อยพ่อท่านขายรุ่นหนึ่ง นะคะ อ่านตามนี้เลยนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 50 นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่ 51 นะคะ รายการที่ 51 รายการที่ 51 เป็นหลวงพ่อเกิดนะคะ เป็นหลวงพ่อเกิดนะคะ รายการที่ 51 นะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ 52 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังเป็นรูปส้มนะคะ ด้านหลังเป็นรูปส้มองค์นี้รายการที่ 52 นะคะ ต่อไปรายการที่ 53 นะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รายการที่ 53 นะคะ รายการที่ 54 นะคะ หลวงพ่อเพี้ยนนะคะ รูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ ปี 47 ด้วยนะคะ มีตอก โค้ด JD เลขโค้ด 160 หลวงพ่อเพี้ยนนะคะ รายการที่ 54 รายการที่ 55 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 55 เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 56 พระกิ่ง พระกิ่งนะคะ รายการที่ 56 ตรงตูดใต้ฐานเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสีเงินเงินเนาะ นี่นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ 56 นะคะ ต่อไปรายการที่ 57 นะคะ ขุนแผนเคลือบกระเบื้องนะคะ เนื้อเคลือบกระเบื้องแบบนี้นะคะ หลวงพ่อรักนะคะ อยุธยานะคะ เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อรักอยุธยานะคะ องค์นี้รายการที่ 57 นะคะ ต่อไปรายการที่58หลวงพ่อชัดชัยนะคะ รายการที่58เป็นหลวงพ่อชัดชัยนะคะ ปี29รายการที่59นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่59นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่60พระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จ ด้านหลังเขียนเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ด้านหลังเขียนเลื่อนสมณศักดิ์พระครูโสพลกิติยาธรนะคะ2556นะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่60รายการที่61นะคะเป็นเต่านะคะ เต่าหลวงปู่หลิววัดไซทองพัฒนานะคะ รวยทรัพย์นะคะ รุ่นรวยทรัพย์นะคะองค์นี้รายการที่61นะคะ ต่อไปรายการที่62นะคะอันนี้น้องไม่ทราบชื่อพระนะคะ รายการที่62นะคะด้านหลังเป็นหลังปิด ต่อไปรายการที่63นะคะเหรียญรวยไม่จนหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญรวยไม่จนหลวงพ่อคูณนะคะองค์นี้เป็นรายการที่63ต่อไปรายการที่64นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะรายการที่64รายการที่65นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะมีหลายองค์เลยนะคะพี่ๆเลือกจับคู่ได้นะคะจับคู่ที่200บาทนะคะปิดองค์เดียว150บาทนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่65นะคะ ต่อไปรายการที่66นะคะ เป็นหนุมานเป็นเสือนะคะเสืออุ้ยน่ารักจัง รวยทันใจด้วยนะคะหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเสือรวยทันใจหลวงปู่หมุนนะคะ องค์นี้รายการที่66นะคะ ต่อไปรายการที่67นะคะเป็นหลวงพ่อคุ้มนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคุ้มนะคะวัดอินทารามนะคะปราจีนบุรี องค์นี้ปีพ.ศ. 2525นะคะ รายการที่67รายการที่68นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะนี่มีคนถามหาด้วยนะคะเหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญล้อ5ด้านหลังเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ แต่หนูหาเหรียญไม่เจอนะEP นี้หนูเจอมาแล้วนะเผื่อพี่ๆคนนั้นกลับมาดูนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่68นะคะเป็นรายการที่68นะคะ ต่อไปรายการที่69นะคะเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่69นะคะ ต่อไปรายการที่70นะคะรายการที่70นะคะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะคะรายการที่70นะคะ วัดตะโกอยุธยานะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวย ต่อไปรายการที่71นะคะรายการที่71เป็นหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเขาเรียกว่าตัดชิดนะคะรุ่นภูมิใจด้วยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะนี่หลวงพ่อเงินรายการที่71นะคะ รายการที่72นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะรายการที่72รุ่นบารมีท่วมท้นนะคะ รายการที่73นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดทรงด้านหลังเป็นทรงเตารีดแบบนี้นะคะองค์นี้รายการที่73นะคะ ต่อไปรายการที่74นะคะ รายการที่74นะคะเหรียญหลวงพ่อศรีนะคะวัดเกาะทอง รุ่นแรกนะคะนครนายก รายการที่74นะคะ ต่อไปรายการที่75นะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณรายการที่75นะคะ รายการที่76นะคะเป็น พระพุทธ ศักดิ์สิทธิ์มงคล กาญจนบุรีนะคะ องค์นี้รายการที่76นะคะ ต่อไปรายการที่77นะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นเหรียญแม่ชีเป็นรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้รายการที่77นะคะ ต่อไปรายการที่78นะคะเป็นหลวงพ่อขอมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อขอมนะคะรายการที่78นะคะ รายการที่79นะคะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่79เป็นพระปิดตานะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะรายการที่80รายการสุดท้ายรายการที่80นะคะ เป็นหลวงพ่อเหมือนหลวงพ่อเงินเนาะใช่ไหม รุ่นสุขเศรษฐีนะคะน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เนี่ยแบบนี้หน้าตาแบบนี้ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 80 นะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ